สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมีแขกรับเชิญสองคน
วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง Bratz นะคะ ตัวนี้มันชื่อว่า
อ่ะ
Cloe ค่ะ
อ่ะ
มาเปิดกันเลยนะ
พี่ใบเตยเอง
ในกล่องมี extend มันมี instruction แล้วก็มี hair extension แล้วก็มี color cream
ลูป
loop แล้วก็มีหวีนะคะ
ค่ะ
ต่อเจ้านี้เข้าไปนะคะ
อ่ะหันหลังเอามาให้ดูโชว์นิดนึง มันเป็นยังไง เออ มันจะได้วางตั้งได้นะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อย อ่ะ
อันนี้ก็หมี
เดี๋ยวน้องหนูจะหวีให้ดูนะคะ อันนี้มันไม่มีหนังยาง
อ่ะเริ่มแรกเราจะหวีกันก่อนนะคะ ให้ผม
พี่ใบเตยเป็นแขกรับเชิญ
มันเรียบ โชว์วิธีใส่เอ่อ hair extension
ตรงนี้เราเรียกตายแล้ว
Good อ่า good อ่า
แบบนั้นนะคะ
อ่า หลังจากนั้นอาใบเตยแนะนำเราจะทำทรงผมอะไรต่อคะ
มันมีหลายทรงผมนะคะ มันมีประมาณสามค่ะ
ชื่อว่า
อันแรกชื่อว่า classic twist อันที่สองชื่อว่า Beautiful Braid แล้วก็อันที่สามชื่อว่า Rose
Rosette
วันนี้เราจะมาทำ classic twist นะคะ
โอเค เริ่มทรงผมนี้เริ่มทำยังไงก่อนคะ
เราต้องมัดผมก่อนนะคะ ให้เป็นให้มีหางม้าตรงนี้ค่ะ
อืม
แต่ไม่ต้องเอาผมทั้งหมดนะคะ แค่ตรงข้างหน้าค่ะ
อ่า มัดครึ่งหัวนะคะ
มัดครึ่งหัวค่ะ
อืม อ่า หลังจากนั้นยังไงต่อเอ่ย
หลังจากนั้นเราก็จะใช้ลูปนะคะฉันออกไปเขียน
อืม
แล้วก็ต้องใส่ลูปเข้าไปตรงกลางตรงนี้นะคะ
อืมตรงตรงลูปจะมีปลายแหลม
จะจะมีปลายแหลมเราก็ใส่เข้าไปในนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็ใส่หางม้า
ผมมันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่ใบเตย
เข้าไป อย่างนี้นะคะ
อ่า
แล้วจากนั้นก็ดึง แล้วจากนั้นก็ดึงหางม้าเข้าไป
ดึงหางม้าลอดรูที่เมื่อกี้เราเสียบใช่ไหม
ดึง ดึง ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นเรา แล้วจากนั้น
อืม
โอเค
โอ้โห มันก็จะ twist
แล้วมันก็จะ twist แบบนี้
ใช่ มันก็จะ twist ค่ะ สวยมากอืม
อืมนะคะ
เรียบร้อย อ่า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ